ส่องพัฒนาการวันเฉลิม ลูกลำยองรุ่นหนึ่ง ยิ่งโตยิ่งหล่อฉายแววพระเอกมาแต่ไกล เติบโตอย่างมีคุณภาพโลดแล่นบนเส้นทางบันเทิงตั้งแต่อายุยังน้อยๆ สำหรับน้องเมลิค เอเฟ่ ไอกูล หนูน้อยลูกครึ่งที่แจ้งเกิดจากบทบาทวันเฉลิม ในวัยเด็กรุ่นแรก ลูกแม่ลำยองในละครทองเนื้อเก้า ที่ออกอากาศในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จากนั้นน้องเมลิคก็เริ่มมีผลงานในวงการบันเทิงมาเรื่อยๆ หนึ่งในนั้นคือละครวันทอง ที่ออกอากาศในปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยรับบทเป็นพลายงาม ลูกพ่อคุณแผนกับแม่วันทองตอนเด็กนั่นเอง และผลงานการแสดงล่าสุดที่จบไปไม่นานคือภาพยนตร์เรื่องแดงพระโขนง กับบทบาทพระเอกอีกครั้งในชีวิต ซึ่งปัจจุบันน้องเมลิคโตเป็นหนุ่มอายุ สิบสอง ปีแล้ว ตลอดระยะเวลาเกือบ สิบ ปี น้องดูโตขึ้นมากๆ และเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด งานนี้บอกได้เลยว่าอนาคตพระเอกมาเห็นเห็น พูดไปก็หาว่าโม้ เรามีภาพมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วยค่ะ